ทำไมไม่ถอดสมอง
ผมไม่มีสมองแต่เกิด
อ๋อก็คือเราก็ไม่ต้องถอดเลย
ไม่ต้องถอดเลย
เพราะว่าไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีสมอง
อ๋อแล้วข้างในหัวมีอะไร
มีแต่คำว่าหล่อ
หล่อ
หล่อ
มีแต่คำว่าหล่ออยู่ในหัว
ใช่หล่อ
ไม่มีสมองคล้ายๆคล้ายๆกันพี่ก็มีในหัวเหมือนกันไม่ไม่
มีคำว่าอะไรพี่
มีความว่าหล่อกว่าซีอยู่ในนี้ ใช่ โอเคครับก็มาเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่า เดี๋ยวนะแป๊บนึง <laughs> นุ่นนิวติดยิ้มตั้งแต่แรกเลย
จะจะหลุดไงจะหลุด ผมจะขำตั้งแต่พี่เบียร์เปิดรายการแล้ว
ทีนี้มาคำถามต่อไปนะครับอ่า
พี่ยังไม่เบื่อที่จะถามพวกผมอีกเหรอ
โอ้ยไม่เบื่อครับไม่เบื่อพี่สามารถถามได้ทุกคนบนโลกนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าพี่เบื่อเมื่อไหร่
แล้วพี่เคยถามตัวเองไหม
พี่เคยถามตัวเองไหมว่า
อยากจะออกจากรายการนี้
ไม่เคย
แล้วทีมงานเขารู้ไหมว่าพี่อยากออกจากรายการเนี่ยผมพูดได้ไหมเนี่ย ที่พี่คุยกับผม
เฮ้ย อ่ะพี่เคยคุยกับ
ผม
ซีด้วย
พี่จำไม่ได้เหรอ ว่าพี่เบื่อรายการ BUFF Talk มากอยากจะพัก
อันนี้อันนี้ซีเบื่อที่จะเป็นนักร้องนักแสดงไหมเนี่ยจะ
เบื่อ
จะจะมาแลกกัน
อะไร
ถาม
เนี่ย
ถามกูจังเลย จะจะมาเป็นพิธีกรแทน
หนูคุยหมดแหละ
เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าถ้าคุยกับพี่เบียร์ให้เลิกคุย
มัน อืม
ไม่เอา
ทำไม
ชอบคุยกับพี่เบียร์อยากคุยกับพี่
เขามีอะไรดี
อ้าว
หน้าตา
หน้าตา
คำพูด
คำพูด
ไม่
อืม
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
รอยสัก
รอยสักด้วย
การแต่งตัว
วันนั้น
สกรีน
วันนั้นที่เจอที่ภูเก็ตพี่จำได้พี่ปิดแมสเลย
ปิดแมสก็จำได้อยู่ดี
หล่อทะลุแมส
อืมเพราะว่าก็ก็เคยคุยกันเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อคือหนูชอบ สไตล์นี้ไวแบบนี้
หนูชอบคุย
งั้นคุยกันสองคนไปเลย
ก็ เป็นอย่างที่ที่คำถามที่เราถามเลยคุณซีไม่ได้เป็นคนขี้หึง
จริงๆก็ไม่ได้หึงนะ
ไม่ได้หึงนะครับ
แต่ไม่รู้ทำวันนี้เป็นอะไรวันนี้แปลกๆปี
แปลก
พี่เบียร์
ที่แล้ว
ๆอ่ะ
ผมอยากคุยกับพี่เลยว่ะ
ทำไมอ่ะ แต่
พี่ดูดี
กูไม่อยากคุยกับมึงแล้ว
คุยหน่อย อุตส่าห์เข้ามาอยากคุยด้วย
งั้นอ่าผมขอให้คุณซีและคุณนินิว โชว์หอมกันให้ดูหน่อยกลางรายการเลยครับ
ได้ นี่ครับ โชว์หอม ผมอาจจะลูกเล็กหน่อย หนูลูกใหญ่ เดี๋ยว
ใหญ่กว่านิดนึง
ใช่เดี๋ยวตอนเย็นเอาไป วันนี้ทำอะไรกินดี
วันนี้หนูอยากกิน
ผัดพริกไหม
หมูผัด
เฮ้ย
หอมตก
หอมตก
อืมหอมตก อืม
ครับคุณ
นี่
ขอหอม
ขอหอม
เฮ้ยพี่พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ขอหอมจากหนูเหรอ
ไม่ทันเลย เอาเอาเอาเป็นแบบตอนตอนไม่ตกดีกว่า
ถ้าแน่จริงก็หอมดิ
พี่
งั้นจริงพี่เบียร์ก็ขอหอมผมสิ
อ่ะ มา พอดีกว่าพี่ได้อันเดียวละอิ่มอิ่มพี่ไม่เอาพี่ไม่หอมไม่ขอหอมของนุนิวดีกว่า
โลภหน่อยพี่โลภหน่อย
เอาเหรอ
เอา
โอเคงั้นพี่
ไปต่อให้หน่อย
ขอหอมนุนิวด้วยอ่ะ ได้ ได้หอมทั้งสองคนเลยนะครับเป็นรายการแรก ที่ได้หอมทั้งสองคน แล้วขึ้นไปทำไมสองคน
เอาเงิน
ก็เป็นมันเป็นคอนเสิร์ตคู่ครับก็เลยต้องขึ้นคู่
อ่ะแต่อีกคนบอกเอาเงิน
ไม่ได้ด้วยซ้ำ
อ๋อไม่ได้ด้วยโอเค
ได้หน่อย
อ๋อได้หน่อย
ได้นะ
เอา
น่า
จริงๆขึ้นแยกกันด้วยครับ
อ่า
ใช่
คอนเสิร์ตคู่คนหนึ่งขึ้นครึ่งแรกคนหนึ่งขึ้นครึ่ง
คือไง
เพราะว่าเราประหยัด
หลัง
โอเค
สถานที่
โอเค
คือเราจองสถานที่มันจองทั้งวัน
ตอนนี้คนที่ซื้อบัตรไป
น่าจะถอนหมดละ
น่าจะงงน่าจะงง
น่าจะถอนหมดละ
ขายหมดแล้วมั้ง
น่าจะถอนไปแล้วครับ
มีอะไรครับ
มีซีรีส์ครับ
ซีรีส์อีกแล้วครับ
เพิ่งจบครับอยากฝากอีกรอบเฉยๆ
อ๋อฝากอีกรอบเฉยๆ แต่หมายถึงว่าจบไปแล้ว
จบไปแล้ว
ใช่
แต่กลับย้อนไปดูได้
ยังดูได้อยู่
อ่าแล้วก็ อี พี สองแนะนำเลย
แล้วมันจะไม่แนะนำ อี พี นั้นเท่าไหร่ค่ะ อี พี นั้นอยากให้ skip skip ช่วงเบรกหนึ่งไปเลยเบรกที่อยู่บนรถ
ที่บนรถแท็กซี่
ใช่ skip ไปเลย
อ่าฮะ
ไม่ก็ปิดดูครึ่งจอก็ได้ครับเพราะว่า
อ๋อ
โอ้โหปิดดูครึ่งจอเลยเหรอ
ไม่ก็ หน้าคนขับเขาชอบโผล่มาทางซ้ายเฟรมก็ปิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคือเราเฮียอยู่เบื้องหลังแล้ว
อ๋อ อืม
เราจะไม่ตัดออก
เราออก ฮะ
เอางี้ดีกว่า
ทำภาพหน้าเบอร์ดีกว่า
เอานี้ดีกว่าไอ
เราเราเรื่อง
ไอ ฮาร์ดดิสไอฮาร์ดดิสเรื่องนี้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวพี่ไปเผาให้ ซีนนั้นเอาออกไปเลย
พอเองเลย นักเลงพอ
จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน เอาเป็นดวงทั้งคู่แล้วกัน อยากดูเรื่องอะไรก่อนครับเรื่องแรก
ว่าเราทั้งสองคนจะได้เป็นพิธีกร BUFF Talk ใน อี พี หน้าไหม
ไม่ได้เป็นอ่ะเอาคำถามต่อไปเลยครับ
มีเรื่อง
ไม่ได้ดูเลย
ผมเลือกเองเป็นเป็นชะตาของผมผมเลือกเอง
ยังไม่ทันมีอะไรเลยนอนถูขึ้นมา
น้องหนูไม่ได้
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวจบจากรายการนี้ขับรถไป ที่จังหวัดลพบุรีเลยแล้วก็เจอลิงปุ๊บนู่นนี่ก็เอาเงิน ถามลิงเลย มี คิว อาร์ code ไหมเดี๋ยวก็โอนให้ลิงไป
อ๋อ
ทีละตัวจนหมดบัญชี
งั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวลองถาม มี คิว อาร์ code ไหม
อ่า ถามลิง
ถามลิง
ใช่
ถามอยู่ครับ
ให้ถามลิง
ก็ถามอยู่ถามลิงอยู่
อืม
ไม่มี
อืมอืมอืม
อ๋อ เอาแล้วถ้าไม่มีแล้วจะฝากไว้ยังไงอะ
อ่ะ อ่ะ อันนี้อ่ะอ่ะถามลิงไป ถาม
ฮะ
ถามลิง
อันนี้อันนี้ลิง ลิงแหวน
อ๋อลิงแหวน อ๋อคนละลิง
ส่งส่งกันจนรับไม่ถูกเลย
มา มาเยอะจัด อ่ะมาอีกคนนึงครับนี่ครับของคุณ ซีครับ
คุณจะบอกนะว่า
เกี่ยวกับการเงินของคุณ
ซี
ซี
ซีดูแลการเงินของตัวเองเพราะผมก็ชื่อซี
เห็นไหม ซอโซ่ ซีไม่ใช่
ใช่ ซอโซ่
คุณต้องเอา โซ่ ล่ามเงินไว้
เพื่อ
ไม่ให้มันหนี กูพอเถอะ กูก็คิดไม่ออกแล้วเนี่ย
นึกว่าจะมีต่อ
พอแล้ว ไม่ให้เงินหนี
อ่ะโอเคคัดคัด
จบ
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่อันนี้ถามเพื่อจริงนะเพื่ออะไรวะเราจะคิดไปด้วย
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาเจอนุนิวรอบที่สองแต่ว่าได้มาคนเดียวแล้วจะบอกว่าเก่งขึ้นกว่าเดิม
นุช รอบสองแล้วนุนิว
ไม่ <laughs> ไม่เก่งเลย
ไม่เหรอ ไม่รู้สึกว่าเทปก่อนหน้านี้มันมันหลุดไงมันมีหลุดแต่เทปเนี้ยนุนิวแบบว่าเข้มแข็งมากหรือว่าไปโยนที่ซีคนเดียวหมดเลยวะ
เฮียพูดเหมือนเหมือนผมมานั่งดูทอล์กโชว์เลย <laughs> แล้วว่าเถียงกับ
กลายเป็นพูดเยอะ
แต่ผมมา
ไม่หนูก็พูดอยู่ตลก
อืม
ก็ตอนที่รู้ว่ามาสองคนผมว่าสบายใจแล้วว่า
เออ
อ๋อ
พอรู้ว่าเป็นคนพูดไปเรื่อยเหมือนกัน
ผม เพราะว่าจะฝากความหวังไว้ที่เฮียว่าเฮียพูดไปเรื่อย
อ่
อ่า
เก่ง
า
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าซีอ่ะจะแบบเหมือนจะเล่นอยู่เล่นเยอะกว่า
อืม
จริงๆผมทำการบ้านมาเยอะมาก
อืม
นี่
มาเจอพวกพี่เผื่อจะได้แบบว่าเป็นพิธีกรแทนจริงๆอันนี้อันนี้ยังอยู่ในรายการอยู่ปะ
อีก อ่ะชัดไม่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 
อ๋อนี่ไม่ใช่รายการปะอินอินอินไงเราอยากเป็นจริง
ไม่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  ไอ้พูด พูดเยอะพูดเยอะจนกูเสียวแล้วเนี่ย
อืม อืม
ๆฮะ
เสียว
เรื่อง
เสียวเสียว
เสียว
เรื่องเรื่องที่แบบว่า
เลย
เสียวว่าจะไม่ได้ทำ
อ๋อ
อ่ะทั้งทั้งคู่แบบชอบชอบคำถามไหนที่สุดดีกว่า
ผมอะชอบคำว่าหอม
อ๋อ
อืมตอนหอมใช่ไหม
หัวหอม
ขอหอม
อืม แล้วของนุนิวอ่ะชอบคำถามไหนที่สุด
อ๋อผมชอบขี้หึง
อ่าน่ารักดี
น่ารักดี สนุกดี
อืม
เออสนุกดี
<laughs> แล้วของอย่างเงี้ยของมึงเจอสองคนเนี้ยถือว่ายากไหมยากกว่าเดิมไหม
ไม่ไม่ไม่ยากไม่ยากคุยคุยไปเรื่อยได้
อืม
แต่แต่จะเห็นนะคือตั้งแต่เปิดว่าอันนี้คนน่าจะเห็นมาแล้วตอนใน unseen นุนิวมาเลยยิ้มมาก่อนเลย ตั้งแต่เปิดรายการอะตั้งแต่กูพูดพูดเปิดอะยิ้มรอเลย
<laughs> ยิ้มนำมาก่อนเลย
จนกูต้องบอกเดี๋ยวก่อน
ไม่
อืม
คือผมแค่
ติดยิ้ม
ไม่ผมขำพี่เบียร์แค่เห็นแบบว่า
เห็นหน้าพี่เบียร์ขำแล้วเหรอ
แค่เห็นหน้า
แค่
อันนี้คำชมอันนี้คำชมอ่า
ไม่ โชว์คือแบบผมเป็นคนตลกแค่เห็นพี่เบียร์พูดก็ขำแล้วอ่ะ
อืม
อืมแต่แต่มีแฟนคลับเขาก็เชียร์อยากให้มาคู่กัน
อืมอืมอืม
อยากให้ทั้งสองคนอะไรเงี้ย
เพราะว่าจะมีคอนเสิร์ตด้วย
อ่ามีคอนเสิร์ต
อ่า
ใช่มาฝากคอนเสิร์ตพวกพี่ด้วย
ด้วย แล้วก็ก
อืม
ูก็ไปเล่นให้ซีรีส์เขาดังขึ้นด้วยตอนนั้น
อืม อันนี้ตัดออกนี้ตัดออก
แต่ <laughs> นูนิวให้ตัดออกในซีรีส์ยังให้กูตัดออกตรงนี้อีกเหรอ
เฮ้ยแต่คนรู้จักพี่เยอะนะ ฟังแค่เสียงผมดู
เออ
react อะเขาแบบเสียงพี่โดดเด่นมา
เออแค่เสียงมาใช่ปะเพราะตอนแรกที่เปิดมาไม่มีหน้ามีแต่เสียงมาก่อนอ่า
ใช่เขาเลยบอกว่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอได้ยินแค่เสียงก็พอแล้วไม่อยากเห็นหน้า
ให้ให้เห็นเถอะ <laughs> ให้พี่ให้พี่เกิดบ้างเถอะ
ดีแล้วดีแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
โอเคอ่ะบาง
อ่ะแล้วระหว่างถ่ายรู้สึกไงบ้างตอนถ่าย
คือ
แล้วนี่เนี่ยน่าจะมีประสบการณ์มาก่อนหนึ่งรอบ
คือแบบว่าคือมาพอมาคนเดียวมันเป็นสถานการณ์ที่บีบบังคับให้ผมต้องพูดเพราะถ้าไม่พูดพี่เบียร์ก็จะเป็นคนเดียวครับแต่ว่าพอมาคู่ก็พูดไม่ทันอีกแล้วอ่ะ
อืม อืม
พูดไม่ทัน
พูดไม่ทันอ่ะผมสมองผมคิดไม่ทันอ่ะว่ามันจะไปทางไหนดี
ไม่แต่จริงๆหนูพูดเก่ง
หนูไม่ได้พูดเก่งหนูไม่ได้พูดไปเรื่อยเก่งเหมือนเฮีย
อืม อ่ะแล้วแล้วซีเป็นไงบ้าง
เออแต่แต่มันมีมีความแบบนูนิวแบบจะจะต้องคิดนิดนึงก่อนแล้วค่อยค่อยพูดแบบสมมติเล่นมุกอ่ะเออจะจะยังไม่เก็ตเลย
อืม เออ
จะมีความแบบทิ้งเว้นสักสองสามวิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับแบบเป็นแบบเนี้ยก็เลยแบบตามไม่ค่อยทันอ่ะ
แต่เนี้ยนี่ทันอย่างไอตอนที่เอาแหวนมากูยังเอ๊ะอะไรวะเดี๋ยวนะกูแบบมีการแบบประมวลผลก่อนมาเร็วไง
เออ ลิง
อ่ะก็วันนี้อ่ะฝากอีกทีฝากคอนเสิร์ต
ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตของเราทั้งสองคนด้วยนะฮะ ZeeNuNew Crazy in Love นะครับผมที่ Impact Arena เมืองทองธานีในวันที่
ยี่สิบห้า ตุลาคมครับสำหรับใครที่กดบัตรไม่ทันหรือว่าไม่สะดวกมาดูวันจริงเนี่ยก็ซื้อบัตรแบบ
อ่า
live streaming ได้
อ่
อ๋อมี live
ก็คือ
า
streaming
ใช่ครับแบบ live stream เลยก็รับประกันความสนุกเหมือน
อืม
อืม
กันเลยในไลฟ์เพราะว่าแสงสีเสียงอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่มุมกล้อง
ดีหมดเลย
อ่าด้วย
คือแสงสีเสียงจะไปอยู่ที่บ้านเราเลย
ก็ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ในมือถือในมือถือก็สามารถชมได้ในในไลฟ์ความละเอียด
อ๋อ
หนึ่งร้อยสี่สิบ พี
โอ้โห
คนเลย
ร้อยสี่อีกสี่หนึ่งก็ไม่มาให้
ร้อย
ร้อยสี่สี่
ร้อยสี่สิบด้วย
ร้อยสี่สี่
วันนี้วันร้อยสี่สี่
อีกสี่ไม่มา
อีกสี่ก็ไม่มาให้
ร้อยสี่สิบ
อ่ะเจอกันแล้วเผื่อเผื่อเราไปแวะมาฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถามถามเพิ่มมีแขกรับเชิญไปด้วยไหม
มีครับมี
มีแน่นอนครับมี
แต่แต่
guest
เคสแน่นอน
เซอร์ไพรส์ทีหลังใช่ป่ะ
ใช่เซอร์ไพรส์ที่หลัง
อ่า
ซึ่งแน่นอนแน่นอนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กูด้วย
เอ้ยเชิญพี่พี่ว่างยี่สิบห้า ไม่ใช่แน่นอนฮะ ไม่จากเชิญพี่พี่มาถ้ายี่สิบห้า
อ๋อได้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 
ตุลาคมว่างมา
โอเค
ได้ครับ
กับทีมมาได้เพื่อ
อืม
ได้เลยครับได้เลยครับ
เพื่อเหงาไม่มีอะไรทำ
เอาเผื่อเหงา โหรักไก่ชิบหายเลย
อ่าโอเควันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยครับซีนูนิวขอบคุณครับขอบคุณครับฝากเทปเต็มด้วยครับผม
อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าพูดอีกนิดนึง
อ่ะพูดดิอ่ะอ่ะพูดดิ
อ่า ขยันพูดซะด้วยนะขอเป็นพิธีกรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าขอเป็นแต่ให้พี่เขามานั่งผมสัมภาษณ์พี่เขาสักเทปไหมล่ะ
อ๋อได้ดิ
อ๋อไม่โอเคไม่โอเค
โอเค
เผื่อเขาจะเล็งเห็นผมได้เป็นพี่เขาแน่
ไม่ออก
เฮ้ยรีบรีบปิดเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้เป็นจริง
นี่เอาจริงนะ